ฐากูรเคลื่อนไหวถึงเป็กกี้ ศรีธัญญา หลังประกาศเลิกจบรัก สิบเอ็ด ปี ฐากูร ตะเภาพงษ์เคลื่อนไหวแล้ว หลังเป็กกี้ ศรีธัญญาประกาศเลิก บอกยังเป็นคนเดิม พร้อมฝากแฮชแท็กส่งถึงอดีตภรรยา ยังรักเหมือนเดิม จากกรณีที่นักร้องและพิธีกรดังเป็กกี้ ศรีธัญญา ได้ออกมาประกาศเลิกรากับอดีตสามีรุ่นน้อง ฐากูร ตะเภาพงษ์ที่อายุห่างกัน สิบสาม ปี หลังคบกันมานาน สิบเอ็ด ปี และเพิ่งแต่งงานกันไปได้แค่ หนึ่ง ปี พร้อมประกาศลั่นว่าไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกันอีกแล้วนั้นล่าสุดฐากูร ตะเภาพงษ์ก็ได้ออกมาเคลื่อนไหวผ่านทาง อินสตาแกรม ส่วนตัว ภายหลังที่เป็กกี้ได้ประกาศเลิก โดยมีใจความที่คล้ายคลึงกัน พร้อมฝากแฮชแท็กเศร้าขอโทษ และบอกรักถึงอดีตภรรยาด้วยว่า ฐากูรขออนุญาตใช้พื้นที่ตรงนี้ เพื่อแจ้งข่าว ฐากูรและเป็กกี้ เราได้ตกลงตัดสินใจจบความสัมพันธ์กันมาสักระยะหนึ่งแล้ว ทั้งนี้เราทั้งคู่ขออนุญาตไม่ให้สัมภาษณ์สื่อใดๆนะครับ กราบขออภัยไว้ณตรงนี้ด้วยครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้าใจและให้กำลังใจมากครับ ผมเองก็เป็นฐากูรคนเดิม ใครที่ยังเห็นผมสามารถทำงานอะไรได้ สามารถติดต่อผมได้ตลอดนะครับ ยินดีรับใช้ครับ ขอบคุณครับ ฐากูรว่างมาก แฮชแท็ก คุณเป็กกี้ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องใดๆกับผมอีกแล้ว แฮชแท็ก ขอบคุณสำหรับทุกสิ่งทุกอย่าง แฮชแท็ก ขอโทษที่ปีนี้เราไม่ได้เขาดาวด้วยกัน แฮชแท็ก รักเหมือนเดิม จึงเรียนมาเพื่อทราบ ขอบคุณครับ